สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้จะพามารีวิวนะคะร้านราเมนนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยู่เชียงใหม่ห้ามพลาดเลยนะร้านนี้คือตั้งใจจะมาหลายรอบแล้วแต่ไม่มีโอกาสนะคะวันนี้มีโอกาสมาจัดเลยชื่อร้านโชซันราเมนนะคะบรรยากาศร้านก็อย่างที่เห็นเลยร้านไม่ใหญ่นะคะอยู่ติดถนนนะแต่ว่าราเมนคือเขาดีอะราเมนคือเราให้เต็ม10นะเพื่อนๆนะ ถามน้องพนักงานว่าเมนูแนะนำอะไรน้องพนักงานบอกว่าที่ลูกค้าสั่งเยอะสุดนะก็จะเป็นทงคัตสึราเมนนะคะก็จัดทงคัตสึมากันละกันเพราะว่าปกติแล้วนะคะทงคัตสึเรา โดยส่วนตัวเรากลัวว่ามันเลี่ยนนะแต่ว่าสำหรับร้านนี้มันไม่เลี่ยนนะคือสามารถกินได้สบายๆเลย1ชามนะคะจัดคู่มากับทาโกยากินะคะทาโกยากินะมีโปรโมชั่นด้วยแหละถ้าเช็คอินหรือรีวิวนะปกติแล้ว5ลูกเขาแถมมาให้อีก2ลูกนะคะ มาที่ทงคัตสึต่อหมูดีนะคะหมูนี่คือเด้งๆเลยนะเส้นดีน้ำซุปดีตัวน้ำซุปเขาโรยงาขาวมาหอมนะคะตัวเส้นก็ลวกดีนะลวกแบบกำลังดีนะไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่เละจนเกินไป สำหรับเราแล้วนะ119 บาททงคัตสึชามนี้นี่คือถ้ากินคนเดียวนี่คือสบายๆนะคะคือสามารถกินได้หมดชามอะแต่พอดีว่าวันนี้เราสั่งทาโกยากิมาอีก7ลูกอะคือตอนแรกอะเจ้าของร้านบอกถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวจะห่อให้แต่ก็คือด้วยความเกรงใจไงเพราะว่าเจ้าของร้านพูดจาดีมาก take care ดีมาก อันนี้เรามาคนเดียวนะคะเพื่อนๆที่มาคนเดียวไม่ต้องกลัวเหงานะเพราะว่าเจ้าของร้านพูดเก่งมากค่ะเจ้าของร้านเขาจะชวนเราคุยด้วยนะคือไม่ต้องกลัวว่าจะแบบจะเหงานะสามารถนั่งไปคุยกับเจ้าของร้านไปได้นะคะ ลืมบอกนะร้านนี้นะคะเขาเปิด2เวลานะคะช่วงเช้านะเขาเปิดถึง 11 โมงนะคะแล้วก็ช่วงเย็นน่ะเขาเปิดตอน 6 โมงถึงประมาณ 3 ทุ่มเนาะแต่ว่าวันนี้เรามาถึงตอนประมาณ 5 โมงกว่าร้านเขาก็เปิดแล้วนะคะเราก็โอเคโชคดีเลยนึกว่าจะไม่ได้ทานแล้วนะคะทานเสร็จก็ กลับลำปางนะคะมาต่อที่ทาโกะกันบ้างนะคะทาโกะก็คำใหญ่นะคะกำลังดีนะแต่โดยส่วนตัวแล้วสำหรับเราทาโกะเรารู้สึกเฉยๆนะคะไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรเนาะแต่ว่ากินคู่กันมันก็อร่อยดีนะมันก็กินคู่กับราเมนราเมนนี่เราให้10นะเต็ม10นะแต่ว่าทาโกะนี่เรายังรู้สึกธรรมดาไม่ได้พิเศษนะคะ แต่ว่าร้านนี้คือ สายเส้นห้ามพลาดนะเดี๋ยวยังไงเรามาซ้ำแน่นอนรอบหน้าว่าจะสั่งเป็นมิโซะราเมนดูนะคะสลับกันไปเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆดูจากสีหน้ากันละกันอร่อยหรือไม่อร่อยดูจากหน้าคนกินลืมบอกเขาให้ไข่มาครึ่งใบนะคะเป็นไข่ต้มยางมะตูมแบบนี้นะคือดีดีไข่ก็ดีนะคะกิน1ชามอ่ะ1ชามกินคนเดียวสบายๆนะคะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะร้านย้ำกันอีกทีนะอยู่ตรงเส้นติดถนนเลยนะคะถนนสันป่าข่อยนะคะใกล้ๆกับ ตลาดสันป่าข่อยเนาะ ร้านอยู่ติดกับธนาคาร TMB นะคะ ใครที่มาตอนเย็นน่ะ มันไม่ค่อยมีที่จอดรถเนาะ อันนี้เราโชคดีมากเลยอะ เราจอดรถที่ธนาคาร TMB แล้วก็เดินมานิดเดียว โอเค วันนี้ไปก่อนนะเพื่อนๆ แล้วเจอกันค่ะ เดี๋ยวมารีวิวร้านต่อไปเป็นที่ไหน เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอไปกินก่อนนะ